เออตามสบาย ปากกาอยู่ในกระเป๋า
โอ้สวัสดีค่ะทุกคน มีคนมาดู
เก้าคนสิบสองคนคือเขาคงงงว่ามาไลฟ์อะไรตอนนี้
เก้าคน
อะไรนะ
สวัสดีน้องมาฮอกกันดีค่ะ
ดูเหงาๆหน่อยนะคะ ไม่แจ้งไม่อะไรเลยนะคะ
นี่ค่ะก็เหงา I'm so อ่ะทำไมไม่มีเมนขึ้นเลยอ่ะ
เขียนอะไรเนี่ย ดีจ้าอ้าวลงมาอ้าวยังไม่กลับหรือ
ยังไม่กลับ ไม่กลับค่ะ จะรอไปส่งทุกคนไง
จะนอนที่นี่ค่ะ
เฮ้ยทำไมตัวหอม
เรือผ่านหรือเปล่า
อยากบ่นว่าไบเทคบางนาก็คือเปิดแอร์เผื่อคนทั่วโลกแล้วคือหนาวหนาว
คือหนาวมาก
อ๋อจริงค่ะแต่ว่า
มาก
หนูร้อนอ่ะเพราะว่า
โอ้โห ดูใส่
ชุดแบบว่า
คือหนูอ่ะเห็นน้องครั้งแรกหนูตกใจมาก อะไรใครเรียกเนี่ย ถือไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมา
โอเคค่ะ
ไลฟ์เลย
โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาไลฟ์กับสตางค์นะคะ คือพี่ Deenee เดินหนีไปแล้วทุกคนแล้วปล่อยหนูอยู่คนเดียวกับกล้องอะ อะไรอะ อู้ ฝากไปกดไลค์ไอจีสตังค์ ฝากไปกดไลค์ไอจีสตังค์ bnk48 ด้วยนะคะทุกคน ไม่คืออะไรอ่ะอยู่ดีๆพี่ Deenee ก็เอาโทรศัพท์มาให้ไลฟ์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อ่ะดูดูดูอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร
ทำอะไรกัน <laughs> อย่าทำอะไรกันเลย
ถ่ายอะไรอยู่
เอ้ยทำไมทำไมกล้องชัดจัง
ก็แบบว่ากล้องชัดอะนะ
แสงไงแสง
อยากเปลี่ยนโทรศัพท์มั่งคือตอนนี้คือไลฟ์เหมือนเอาเครื่องคิดเลขไลฟ์ ได้ไหม
สงสารอะ
น้อยถึงเลย
ก็คือไลฟ์ Deenee ก็จะเจอทุกคนนะคะ
นี่ก็คือเจ้าของไลฟ์ Deenee นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอชิส ไลฟ์ Deenee ค่ะ ไลฟ์ Deenee ค่ะ ไม่ไม่ สตางค์มีคนเขียนด้วยว่าโอชิสตางค์
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่านี่ไลฟ์ Deenee ค่ะ ใจเย็นๆนะคะเว้ย ก็คือตอนนี้จีจี้กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูใช่
แล้วก็เมื่อกี้นี้พี่ Deenee ก็ไปไปด้วย
ไปแซวจีจี้กันนะคะทุกคน
มีคนรู้ด้วยว่าข้าใส่ชุดจอนอว้าว สุดยอด
ฮ่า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 สต
ดูแค่เครื่องหัวก็
เอาเหรอ
าง
รู้ จริง
ระวังกาว
กาวคืออะไร
เครื่องหัวกับทรงผมก็คือเหมือนเลย เอ้ยแต่แม่
อืม
อะไรนะ
แต่เขามา twintail
ดีฮะ
ให้จอ เนี่ยคือเจอน้องครั้งแรกคือตกใจแบบน้องมาในทรงผมเนี้ย
เป็นสตุง
ตอนตอนแรกอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นสตางค์ใครก็ไม่รู้
ใช่เหมือนเดินเข้าห้องน้ำมาแล้วเจอใครก็ไม่รู้อะ
เออพอพอเออ
ใครก็ไม่รู้
พอเดินมามันมีแต่คนบอกใครอ่ะใครอ่ะ คนสวยค่ะก็มอง ใคร สตางค์ไงทุกคนจำไม่ได้ได้ยังไง เสียใจนะคะ
คือจะมาแล้วก็จะไป จะมาให้ทุกคนหายคิดถึงแป๊บนึงเพราะมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะไลฟ์นี่ไงคะไลฟ์แล้วนะคะไลฟ์แล้วนะคะ
ไลฟ์แบบว่าไม่บอกไม่กล่าวเออก็ไม่ต่างจากหนูหรอก
ไลฟ์แล้วนะคะ คือต้องบอกก่อนแป๊บนึงนะคะเอ้ยมาแล้วก็ไป
ตอนนี้พี่จีจี้ก็กำลังถ่ายรูปอย่างเมามัน
นะคะ ใช่หนูอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยแต่ว่ามันจะบ่นหนูหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนะคะ
ค่ะทุกคน ทำอะไรคะพี่จี้ทำอะไรคะ
เออ เออ เอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิ
เอาสิ เอาสิ
โอ้
โอ้โห โอ้โห ก็คือหลังจากคลิปนี้ออกไปมันงอนหนู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แบมอยู่ไหม หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เรารอเจอทุกคนตอนไหนนะ
จบ
ใช่ ตอนขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ แล้วก็ครบห้านาทีก็คือจะไปแล้วค่ะ
จริงเหรอ
มา
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
ใช่ มาให้ขาคิดถึงแล้วก็ไป เพราะวิริยากำลังแย่ง
โอ้โห
แย่งไปวาดรูปอยู่ Amazing แอบแซบมีแต่คนแอบแซบ
Amazing ไข่
มีแต่คนคิดถึงจีจี้
โอ
กลับบ้านยังไม่กลับบ้านค่ะหนูยังไม่กลับบ้าน
รอเจอทุกคนก่อน
ใช่ เหมือนเหงากันนะคะสองคนนี้ ใครเรียก
อ๋อมีคนเรียกพี่ Deenee
อะไรนะ เล่นได้ ก็คือตอนนี้วีกำลังเอาอะไรสักอย่างของหนูไปแล้วก็ไปถามว่าเล่นพับจีได้ด้วยเหรอ อ๋อมันเชื่อมต่ออยู่กับเพื่อนหนูเนี่ย โอ้โห เน็ตค่ะ จะมาแอบส่องกันนะคะ
เฮ้ยมีคนทำอะไรอ่ะ พี่ลาตา คือจะบอกว่าพี่ลาตาเป็นพี่นะคะทุกคน
แต่ว่าเหมือนเด็กมากทำอะไรเหรอตาเหงาเหรอแอบดูเขายังไม่ใส่กันอีกเหรอ
แอบดูแอบ ใช่
วอลซ่า
แอบดู
เราเหมือนคนเหงาหลายๆคน
เอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคน ก็ไม่เห็นอะไรเลย หัวพี่ลาตาบังอ่ะ
หัวละตาละตา
โอ้
จะบอกวันนี้ละตา เมื่อกี้ทำผมอะเหมือนหมาพุดเดิ้ลมาก ดูดูดู
อุ้ย
เฮ้ย คือคือจะบอกตรงเนี้ยเข้ามาก เข้ามาก เข้าเข้าแล้วออกไม่ได้ เอาก็คือไม่ควรเล่น ก็คือไม่ควรเล่นนะคะอ่ะ
อ่ะ
คือคือข้าวเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
เอามาเลย
ฮะ B N K
ใครบอกเห็นสิวยีราฟคะยีราฟมีสิวด้วยเหรอคะ
เขาคิดว่าข้าเป็นมิวนิกก็
<laughs> ทำไมอะ
ไม่รู้อะ
ใส่ชุดซึกิโนะเหมือนกันไง
อ่ะอ่ะอ่ะบายบอกบอกไม้บอกกันใหญ่อ่ะบายบายจ้า ดูดูบอกไม้บอกมือ
เขาเป็นอะไรกัน <laughs> เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ลาตา ใช่ค่ะลาตาค่ะลาตา ก็คือคนเหงาที่แท้ทรู แอบมาส่องแฟนคลับ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยอันนี้อันนี้ชุดชุด
เออ เหมือนคนเหงา
แอบส่งใจ
เฮ้ย นี่เกินห้านาทีแล้วเนี่ย ไปละ บ๊ายบายครับ
อย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคน อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วไป บ๊ายบาย
บายบายค่ะ เจอกันนะคะ
จบไลฟ์